นี่นะครับ บ้านพิพิธภัณฑ์หม่อมเจ้าสิทธิพรกฤดากรบิดาการเกษตรแผนใหม่ของไทยนะครับ อยู่ที่ ตำบลบางเบิดอำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตรงนี้ก็มีต้นนุ่นใหญ่อยู่ นะเมื่อก่อนก็เป็น ไร่แตงโม บางเบิดที่นำพันธุ์มาจากอเมริกานะครับ มาทำการทดลองปลูกที่นี่ ครับตัวบ้านจริงๆ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้พังไปหมดแล้ว อันนี้นะครับเป็นรถแทรกเตอร์คันแรกของประเทศไทยนะครับ ที่ถูกนำมาเข้าใช้งานในไร่ ที่บางเบิดนี่นะครับ